สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พิม พิมประภาสวยและรวยมากทายาทเจ้าสัวพันล้านดีกรีไม่ธรรมดาเธอคือดาราสาวที่สวยมากคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับพิม พิมประภาตั้งประภาพรเธอนั้นติดอันดับ1ใน100ของสาวหน้าสวยในปี 2017 เธอสามารถแต่งตัวได้หลากหลายสไตล์แม้ส่วนมากเราจะเห็นเธอในลุคของสาวหวานและวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูธุรกิจครอบครัวของเธอบอกเลยว่ารวยมากเพราะพ่อวิจิตรตั้งประภาพรมีตำแหน่งเป็นถึงกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกโคมัตสุเซลจำกัดซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรกลจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งณปัจจุบันมีศูนย์บริการและศูนย์บริการสาขารวม 23 สาขาทั่วประเทศพร้อมด้วยทีมบริการแบบ mobile service 130 ทีมและมีช่างที่มากประสบการณ์กว่า 200 คนนอกจากนี้บริษัทบางกอกโคมัตสุเซลจำกัดได้เพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการหลังการจำหน่ายให้ดีกว่าเดิมโดยการพัฒนาศูนย์บริการสาขาจำนวน 10 สาขาให้กลายเป็นศูนย์บริการหลักซึ่งพร้อมบริการลูกค้าทั่วประเทศแล้ว
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews24 TV
ขอบคุณครับ